เออ แต่วัดในวัดเอ้ยมันหมู่ผู้คนเด้อหั่นน่ะลูกหลานลูกเต้าเอ็ดบุญเอ็ดอันนั้นกุศลเฮอ ตาเฮอยายพี่น้องญาติพี่น้องก็กำลังมา โมมานั้นสาธุนำเด้อหมู่พวกพี่น้องเอ้ย อันน่ะญาติพี่น้องบ้านคือบ้านไก่ ถ้าได้มา โมมานั้นนำแต่วัดใดวัด ยายอึ่งแด้เนาะหั่นน่ะกองบุญเพิ่นก็เจินเทินอยู่มื้ออื่นมาฮับเอาเด้อ หมด หมู่ผู้คนหั่นละหมดเอ้ยหมดน้องหั่นละ ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปนะเฮอมา รับเอาของกองบุญกองกุศลนะ ญาติพี่น้องมาโมมา ทานนำเออ เออ เออ ญาติพี่น้องก็มาโมนำแซวแซว หมดบ้านหมดเมืองว่ามา แห่มานั้นละกะแห่เพิ่นมาละกะ กองบุญกองกุศลนะพาเดี๋ยวมารับเอาเด้อแต่วัดในวัด มาอื่นนะมา อันนั้นเพิ่นเอ็ดอันนั้นเธอ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า <laughs> เด้อนะ กองบุญเจนเทิน ฮะ เออเอออย่าเผา เวทอันนี้ก่อนนั่นน่ะ กองบุญเพิ่นก็เจนเทินอยู่มารับเอาเด้อแต่วัดในวัดเอ้ย ทางยายอึ่ง ทั้งหมู่ผู้คนนะ ลูกเพิ่นกะ เอ็ดเปิ้นเวินอยู่
ลูกย่าเขาไง
ลูกหยา ลูกหยาเพิ่นละนี่นะลูกปู่เพิ่นอยู่นี่นะ ดูแท้เด้ อันสอนเอทูเอสไฟลูกหลานเอ็ดนี่เป็นเท่ากับสอนเท่านะเจอดี อันยายวัดนี่นะ <laughs> เออ แน่เฮ้ยมาพอดีเออ อ่าเด้อพี่น้องมาโม่นำแซวแซวอยู่ บ้านคือบ้านไก่พอเดี๋ยวมา จ้าคลิปนี้ก็เท่านี้แหละเด้อขอบคุณสวัสดีค่ะ